เฉลิมชนมงคลฉัตรกษัตริย์ชาติ ประชาราษฎร์ปรีเปรมเกษมสัน ถวายชัยแซ่ซ้อง ก้องโลกัน พระทรงมั่นสร้างประชาด้วยบารมี แม้เหน็ดเหนื่อยเพียงใดทรงไม่ท้อ ไม่เคยพ้อบ่นทุกข์ให้ใจสุขสี ทรงหวังแต่ราชของท่าน ผ่านเปรมปรี เพียงเท่านี้ท่านก็สุขแม้นทุกวรกาย ขอทวยเทพเทวันในชั้นฟ้า ประทานพรพระปิ่นล่าอดิศัย พระชนมายุมั่นเป็นขวัญไทย น้อมดวงใจขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพุทธเจ้านายต่อลาภเลขธลากร ท้องถิ่นจังหวัดอ่างทอง พร้อมด้วยข้าราชการสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดอ่างทอง